นี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah Whoa The Ultimate.
โอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะเช็คอินได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่มัน self check in นี่มาโอ้แถวว่างอยู่ด้วย เดี๋ยวเรารีบไปถามเขาดีกว่าครับว่าเช็คอินยังไงไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเครื่องนี้มันใช้ยังไงเหรอครับ
ผู้โดยสารเดินทางไปไหนคะ
ไป Xi'an ครับ
ค่ะทางสายการบินแอร์เอเชียของเรานะคะมีการอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนะคะโดยผู้โดยสารสามารถทำ self check in จากตู้ kiosk ได้เลยค่ะผู้โดยสารสามารถเช็คอินนะคะผ่านตู้
อ๋อ
kiosk จากนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน boarding gate ได้เลย
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับขั้นตอนในการทำ
ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวผู้โดยสารก็ทำการเช็คอินนะคะโดยการใส่หมายเลขการจองค่ะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะก็เดี๋ยวผู้โดยสารสามารถใช้
ครับ
boarding pass นะคะที่ผู้โดยสารทำ self check in จากตู้ kiosk เนี่ยผ่านเข้าไปใน boarding gate ได้เลย
โอเคครับผม เรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว ไม่ต้องรอเลย รวดเร็ว เรียบร้อยครับผม
ค่ะ
หยิบไปนะครับปั๊บมาครับ
จ้า
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Ultimate นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เมืองรั่วหยางนะครับผมสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับผมอันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับผม-2นะฮะพูดทีนี้ควันออกปากเลยนะครับผมและด้านหลังของผมนะครับผมก็คือประตูถ้ำมังกรนะฮะที่ขึ้นชื่อว่ามีรูปแกะสลักบนหน้าผานะครับรูปมีประมาณแสนกว่าองค์เลยนะครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงตามผมมาเลยครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนาว
นี้ ยังมีอะไร
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ชวนคุณร่วมค้นหารหัสลับลุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรี เพียงคุณดูรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งแต่ละสัปดาห์จะมีรหัสลับขึ้นมาบนหน้าจอ ทราบรหัสลับแล้ว พิมพ์ที1เว้นวรรคตามด้วยรหัสลับ ส่งมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ส่งรหัสลับมา 1 ครั้ง จะได้ 1 สิทธิ์ 2 ครั้งก็จะได้ 2 สิทธิ์ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ร่วมเล่นสนุกได้ในวันที่ 25 กันยายน และ 2 ตุลาคม 2559 ในเวลาที่รายการออกอากาศ จนถึง 19 นาฬิกาเท่านั้น และในวันรายการรีลัน วันที่ 28 กันยายน และ 5 ตุลาคม 2559 ในเวลาที่ออกอากาศจนถึง 12 นาฬิกา จับรางวัลครั้งที่ 1 วันที่ 7 ตุลาคม 2559 ประกาศผลรางวัล วันที่ 9 ตุลาคม 2559 ทาง Facebook The First TV ไทย แจกแพ็กเกจทัวร์ฟรี ๆ แบบนี้ มีแค่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเท่านั้น ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบส่งกันเข้ามาเยอะ ๆ นะครับ เพราะผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
ท่านผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่เป็นช่องๆนะฮะที่เป็นแบบว่าเหมือนมีโพรงเข้าไปนะครับผมจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้นะฮะแล้วก็ถูกขโมยไป และในที่สุดครับผมเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะครับเป็นจุดที่มีรูปปั้นแกะสลักนะครับใหญ่ที่สุดนะครับผมและด้านหลังของเรานี่ครับเป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะครับผมนี่และด้านหลังของผมนะครับก็เป็นศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูนะครับผมและที่อยู่ตรง หน้าผมนะครับก็คือเทพเจ้ากวนอูนะครับที่สวมชุดฮ่องเต้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คืออาวุธประจำตัวของท่านกวนอูนะครับนั่นก็คือง้าวอาวุธของท่านเนี่ยของจริงนะฮะนี่ของจริงเลย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้อยู่ร้านอาหารนะครับเป่ยจิงเหล่าหูถงนะครับผมเป็นร้านอาหารชื่อดังที่เกี่ยวกับเป็ดปักกิ่งนะครับแต่ว่าอยู่ที่ Xi'an นะครับผมโอ้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเนี่ยฮะ เนื้อเป็ดนะครับและถัดจากเนื้อเป็ดเนี่ยเป็นมันเป็ดนะครับก่อนมาถึงหนัง